ผมมีหน้าที่เป็นพลเมืองดีในการพิสูจน์ความจริงผมไม่ไม่ใช่มีหน้าที่ในการเป็นทนายความไปขึ้นศาลนะครับส่วนที่คุณบอกว่านะคุณได้รับการติดต่อจากคุณแม่เนี่ยตอนคุณอยู่ฝรั่งเศสเนี่ยนะครับเพราะเบื่อเด็กน้อยหอยสังเนี่ยอันนั้นคุณพูดเองแล้วก็คุณก็โพสต์เองผมก็ต้องรับผิดชอบนะครับเพราะว่าเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดทั้งสิ้นจึงขอชี้แจงพี่น้องประชาชนนะครับมาเพียงเท่านี้สวัสดีครับ
กับนักเรียนในร้อยชั้นปีที่สี่ในฐานะรายวิชาเทพเสรี นอกจากนี้ยังเป็นนัก
หลักฐานของเราที่มีอยู่ในมือที่เป็นไฟล์วิดีโอแล้วก็เอกสารต่างๆเนี่ย ยื่นให้กับกรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับเพื่อให้เป็นคดีพิเศษแล้วก็ถ้าจำเป็นที่พนักงานอัยการจังหวัดนนทบุรีจะให้เราเข้าไปเป็นพยานร่วม เราก็ยินดีนะครับโดยให้เป็นตำรวจมาสอบปากคำเราเพราะอย่าลืมว่าผมมีคดีที่แซนให้การเท็จอยู่ที่สภ.เมืองนนทบุรีอีกคดีหนึ่งอันเนี้ยนะครับเราอาจจะไปเพิ่มเติมภายหลังก็ได้แต่เราคงไม่ให้ตอนชั้นตำรวจเราคงไปให้ชั้นพนักงานอัยการนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ผมอยากจะชี้แจงต่อพี่น้องประชาชน นาทีนี้นะครับว่า เราไม่ได้ร่วมมือกับบังแจ็คเราไม่เคยได้รับนะครับการติดต่อจากคุณแม่น้องแตงโมแล้วก็ไม่ได้เคยพูดคุยไม่เคยรู้จักติดต่อเป็นการส่วนตัวแล้วก็ สิ่งที่ภาพต่างๆที่อยู่ในมือถือน้องแตงโมก็อยู่ในความครอบครองของคุณแม่น้องแตงโมนะครับดังนั้นอย่าเอาผมไปโยงกับคุณแม่น้องแตงโมเพราะว่าท่านไม่รู้เรื่องนะครับท่านไม่ได้เกี่ยวข้อง นะครับมีอะไรไปถามได้นะครับแล้วก็เอกสารที่ผมได้มาเนี่ยนะครับเราได้มาจาก คนบนเรือผ่านตัวแทนผู้ใหญ่นำมามอบให้เราเท่านั้นเองแต่ไม่ใช่เป็นสิ่งที่กำลังเปิดขึ้นอยู่ในขณะนี้ที่ผ่านโซเชียลมีเดียนะครับของเรามีหน้าที่คือหลักฐานที่เราจะต้องไปยื่นให้กับ ดี เอส ไอ เป็นคดีพิเศษแล้วก็ในคดีของนายแซนที่ให้การเท็จต่อพนักงานสอบสวนในคดีของ น้องแตงโมที่นะครับ นะเราได้มีการแจ้งความไปแล้วที่กองปราบปรามแล้วก็โอนคดีไปให้ทาง ตำรวจภูธรภาคหนึ่งเป็นคนทำคดีนะครับเราขอชี้แจงตรงนี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือ เด็กน้อยหอยสังนะครับ ไม่ต้องโยงผมเพราะผมไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวอะไรอยู่แล้วในเรื่องต่างๆใครมีหน้าที่ทำอะไรทำไปนะต่างคนต่างทำหน้าที่ผมมีหน้าที่พิสูจน์ความจริงพลเมืองดีก็จะปล่อยของออกไปก็ปล่อยไปอย่างที่ผมเรียนให้ทราบนะครับดังนั้นเนี่ย นะ นึกบ้างว่าตอนสมัยหวยสามสิบล้านน่ะนะครับถ้าผมไม่ปล่อยคลิปเสียงออกไป คุณจะมีหน้ามีตาถึงวันนี้หรือนะทนายตั้ม นะครับเป็นเพราะอัจฉริยะเรคคอร์ดคลิปเสียงที่ออกไปในคดีครูปรีชาจนทำให้คุณมีชื่อเสียงมาถึงวันนี้ไม่ใช่เพราะคุณดังเพราะคุณใช้ฝีมือในการสู้คดีนะผมเรียนให้ทราบก่อนดังนั้นอย่ากล่าวหาผมในทางที่ไม่ดีผมมีหน้าที่เป็นพลเมืองดีในการพิสูจน์ความจริงผมไม่ไม่ใช่มีหน้าที่ในการเป็นทนายความไปขึ้นศาลนะครับส่วนที่คุณบอกว่านะคุณได้รับการติดต่อจากคุณแม่เนี่ยตอนคุณอยู่ฝรั่งเศสเนี่ยนะครับเพราะเบื่อเด็กน้อยหอยสังเนี่ยอันนั้นคุณพูดเองแล้วก็คุณก็โพสต์เองผมก็ต้องรับผิดชอบนะครับเพราะว่าเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดทั้งสิ้นจึงขอชี้แจงพี่น้องประชาชนนะครับมาเพียงเท่านี้สวัสดีครับ
ของสมาคมเทคนิคการแพทย์แห่งประเทศไทยในครั้ง วันนี้เวลา เก้านาฬิกาห้าสิบหกนาทีพระเจ้ามาเลเซียเจ้าเจ้า
วันนี้ขายก้อยออยออยพี่มากันนะครับ